เอาแล้ว
โอ้โหมาถึงกดก็หลุดโอ้
โอ้โหเอาหลุด
ย
โอ้โห
แต่เช้าเลยกู
มาถึงก็แต่เช้าเลย หลุดแต่เช้าเลยวันนี้
เช้าเลยเฮีย
<laughs> หลุดแต่เช้าเลยครับนะเค ตีเข้าไปไม้เดียวต้มเลย นี่นี่นี่ขึ้นนี่ขึ้นจิบอะขึ้นจิบอะ
โอ้
โอ้ยตายตายตาย
เดี๋ยวมันไม่ได้มุมจ้ะพี่ มันกลับบ้านด้วยว่ะ
หลุดแต่เช้าเลย กลับที่เดิมด้วย ไม่เข็ดด้วยนะ
ไม่เก็บ
วันนั้นก็โดนกัดทีนี่มา แต่วันนั้นโดนกัดเหลี่ยมนู้นนะ โดนกัดเหลี่ยมหน้า วันนั้นเองโดนต้องลูกจาก
นี่วันนั้นผมแทงเข้ามุมนี้
ไม่ใช่ ต้องลูกจาก นะเองแทงไม่เหลี่ยมนั้นน่ะ แต่ออกขวาหน่อยนึงตรงลูกจากอะ แล้วมันมาขาดกัดตรงปลายกิ่งนั่นไง อยู่นี่หว่า
ตัวเล็ก
<laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก กดกล้องไว้น่ะ
ไม่เล็กเท่าไหร่เว้ย2 โลได้เว้ย2 โลกว่าเว้ยพี่
ถึงอ่ะ
ซ้ำใต้น้ำด้วย
ซ้ำด้วยกัดที่แรกไม่โดนแม่งซ้ำด้วย
วันนี้ปลายังดี
วันนี้ปลาดุนะ 2 กว่าว่ะ
โอ้ว่าแล้วหน่อยแมง
2 กว่า
โอ้โห
2 กว่าตัวนี้
สวยอ่ะ
ประมาณ23 24เนี่ย
ปลากัดดีวันนี้
ประมาณ23 24ได้ นี่ครับ เต่ากระโดดครับ
มาอีกแล้วครับ
สีน้ำเงิน สีฟ้าน้ำเงินครับก็ทำงานครับ ฟ้าน้ำเงินก็ทำงานนะครับ กัดทุกสีบอกเลย
ไม่สีนี้ดูตามกราฟแล้วไปลองแค่สีดำสีเดียวเอง
นะ
ที่มองเห็นชัดอ่ะ
นี่ครับสวยๆเลยครับ ขยับ ตีไปขยับ
ตรงนี้ก็ได้มา2-3ตัวแล้วนะพี่
สองตัวแล้ว วันนั้นที่ทอมมาก็บอกกัดอยู่
เหรอ
ตรงเนี้ย ที่ทอมมา ก็ยังกัดอยู่นะ
ได้ไปได้กลับเลยด้วยจำได้อะ ในคลิปยังมีอยู่เลยมั้งเนี่ย
เอาแล้ว นี่ไง
ไม่ได้คลิปด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนแบตไง
เอาตั้งนานแล้วยังไม่ยอมเปลี่ยนอีกเอ้ย
โอ้มีไซส์หมดเลยอะปลาตรงเนี้ย
มีไซส์ ตรงนี้นี่ส่วนใหญ่จะประมาณ2หมดเลยนะ ใครแล้วก็ได้ประมาณเนี้ย แต่ตัวนี้เล็กกว่าคราวที่แล้ว ไอตัวที่แล้วใหญ่กว่า
วันนี้ปลามีไซส์หมดเลยไว้จะกัด มันโตเร็วไว้ปลาที่เนี่ย
ตัวที่แล้วใหญ่กว่า ปกติไม่เคยเจอนะตรงเนี้ยนะ วันนั้นไอ้บอยตีเจอเฉยเลย มีไซส์ซะด้วยนะ
เนี่ยแหละเจอจริงๆพี่
จังๆเลยล่ะ
จังๆเลย เจอ
เอา หา นี่ครับโอเคขนาดตีฟู่ยังโดนอ่ะ โอ้โหวันนี้ตามไม่ทันแล้วครับ 3-0 ไปแล้ว เดี๋ยวนะเกเชือด 3-0 ไปแล้ววันนี้
เดี๋ยวพี่ยกเลย ยกแม่งเลย
ยกเลยยกเลยยกเลยสีเขียวก็เอาครับกัดทุกสี ต้องบอกเลยครับว่าแดกทุกสี ได้คลิปไหมเนี่ย
ไม่ได้
เฮียไม่หมานกับสี ฟ้าไงวะ
เอ้า
เอาหลุดโอ้โหส่งแล้วด้วย
โอ้
เออใส่
แต่พี่จังหวะวัดปลาอ่อนลงไปเยอะเลยว่ะของกู
เออว่ะเออ
ไม่มีส่งไม่มีอะไรเลยพี่วัดใสหย่อนเลย
รู้สึกเลย
โอ้โห
<laughs> ไม่มีปั่น
ไม่มีกอตา
เออไม่มีปั่นไม่มีอะไรเลย
ไปตกกระพงมากอะเนี่ย
เออ
ฮะ
เออ ใส่เข้าวังบ่อย
เนี่ยไปตกกระพงเยอะจะเป็นไงครับทุกคน
เพิ่งบอกแมปเนี่ยสงสัยไม่หมานกับสีนี้ไอหาวัดปลาตัวแรกก็ไปซะแล้ว กัดเต็มเต็มนี่นะ
โอ้โห สายมันยอดอะเมื่อกี้
เออ ไม่ได้ปั่นตรงปั่นตามเลยวัดเลย
โอ้ไม่มีปั่นตามเลยอะแบบว่า
ทรงก็ทรงอยู่แต่ไม่ได้ปั่นตาม <laughs> อ่อนครับอ่อนครับยอมรับ
ถ้าเจอยักษ์นะผมบอกเลยนะ
อ่า
ทาง เนี่ยตรงเนี้ยก็ไม่เคยเจอเลยนะพี่
ทั้งที่รูก็สวยอยู่นะ เนี่ยรูนะสวยอยู่นะ
ไหนอะ
เออ
นี่ไง อุ้ยสองกว่าเกือบสามอ่ะ
ไอห่าจังหวะไอ้นี่พอดีเลย ไอ้ผักบุ้งมาดีเลยลากผ่านผักบุ้งมาดีเลย ไอ้ห่าไม่เคยเจอก็เจอเว้ยเฮ้ย ทีเดียวหายครับตามฟอร์ม
ตามฟอง
ตามฟอร์ม <laughs> ทีเดียวหาย
ไม่ได้ว่าเหี้ย
ลงโคตรแรง เอาเลยเหรอ
เอาแล้วพี่
เอาเลย อะไรวะ
ต้องวัดเลยพี่
โอ้โห มาง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
วัดง่ายๆอย่างเงี้ยพี่
เนี่ย
ได้คลิปวะไม่ได้คลิปด้วยไอ้เหี้ย
ตลอดเองอะ ได้คลิปสักตัวไหมเนี่ย
ไม่ได้คลิปสักตัวเลย
ฮะ
เป็นไง
ได้ปลา4ตัวได้คลิปสักตัวไหมเนี่ย <laughs> อะไรวะ